เดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะจ๊ะ เพิ่มความหอมใบมะกรูดนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย เราจะทำพริกแกงก่อนนะคะทุกคน ก็จะมี พริกแห้งนะคะ แช่น้ำมาแล้ว แล้วก็จะมี ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะ หอมแดงกระเทียมอยู่ข้างล่างเนาะ จะมีข่าตะไคร้หั่นนะคะ แล้วก็หอมแดงกระเทียมนะคะ วันนี้เราทำไก่2ตัวนะคะ ก็เลยจะทำพริกแกงเยอะหน่อย เราจะใช้วิธีการปั่นเอานะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ เราใส่เครื่องลงไปในโถปั่นเลยนะคะ ใส่ไปทีละน้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะปั่นยาก ก็พริก หอมเครื่อง ถูกมาทางนี้หน่อย สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาทำไก่ใต้น้ำกันนะคะ นี่ ไก่เป็นกะละมังเลยจ้า นี่ก็จะเป็นไก่บ้านนะคะ แล้วเราก็ซื้อซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ มาด้วยนะคะ มาใส่เพิ่มอีก1กิโล ทำไปให้น้องๆกินที่โรงงานนะคะ ไก่2ตัวค่ะ แล้วก็พริกแกงเราปั่นเมื่อกี้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือรสดีนะคะ ผงนัวนะคะ ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปเลย ใส่พริกแกงลงไป เลยนะคะ ความเผ็ดอยู่นี่หมด เนี่ยค่ะ ใส่เพิ่มไปอีก เสร็จแล้วก็จะใส่เกลือนะคะทุกคน เกลือนี่ แล้วก็ใส่รสดีจ้า รสดีเราจะใส่1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ซอสน่าจะหมด ใส่ไปเลยนะคะเพราะไก่เราเยอะ2ตัว แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรม ปรุงตามที่เราชอบได้เลยนะคะ รสชาติที่เราชอบได้เลย แล้วก็ ผงชูรสนะคะทุกคน ผงนัวใส่2ช้อนชานะคะ เพิ่มความนัวนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มือแม่บังไหม ทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าจืดไปเราก็เติมได้นะคะทุกคน ตอนที่ไก่สุกแล้วเราก็ค่อยเติมนะคะ พอคลุกเคล้ากับพริกแกงแล้ว รู้สึกว่าเขาจะแบบสีสวยขึ้นมาเลยนะคะ นี่เราจะปรุงจืดไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า ถ้าเราใส่เค็มไปเลยเนี่ยเราจะแก้ไขไม่ได้นะคะ <laughs> แล้วเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้นะคะทุกคนสัก10นาทีนะคะ ให้เครื่องเขาเข้าเนื้อไก่ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะ นำไปตั้งไฟนะคะทำไก่ใต้น้ำกันจ้า นี่นะคะ พอเราหมักได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักใส่หม้อ เป็นหม้อนึ่งแบบนี้นะคะทุกคน ดูเครื่องสมุนไพรแบบเน้นๆเลย ใส่ไปหม้อเดียวนี่แหละ เดี๋ยวมันก็ยุบ เวลาสุกไป ไก่2ตัวนะคะ เต็มหม้อจุกๆไปเลย อันนี้ ซุปเปอร์ตีนไก่นี่เราซื้อมาเพิ่มนะคะทุกคน กิโลหนึ่ง จะได้กินกันแบบ ให้อิ่ม
วันนี้เราจะใช้เตาถ่านนะคะทุกคนเพราะว่าต้องตุ๋นเป็นเวลานานค่ะ
อันนี้ตั้งไฟแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่ด้านบน แทบไม่ได้เลย
อืมเหมือนกัน
ก็ถึงบอกพ่อว่าให้เอา2หม้อตัวไม่เชื่อ ยิ่งสุกมันยิ่งบวม ไม่ใช่ยิ่งสุกมันยิ่งหดนะ
ไม่รู้ว่ามันจะยุบนะ
ตอนแรกคิดว่ามันจะยุบไงแต่มันเริ่มยุบแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะจ๊ะ เพิ่มความหอมใบมะกรูดนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย จะได้หอมๆเนาะ น้ำออกมาจากไก่เยอะอยู่ <laughs> ดูทีนี้
อืม
เหมือนมันด่าเราเลย เดี๋ยวจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตุ๋นเป็นชั่วโมงนะคะ ปิดเลยพ่อ ไก่ใต้น้ำของเราก็เปื่อยแล้วนะคะทุกคน เดือดปืดๆเลย เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปนะคะ จะมีต้นหอมใบมะกรูดแล้วก็ใบกระเพรานะจ๊ะ อันนี้นะคะ ผักที่เราเตรียมไว้ก็จะมีต้นหอมใบมะกรูด แล้วก็จะใส่ลูกโดดไปตามหลังนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่กินเผ็ดเนาะ เขาจะได้กัดลูกโดดได้ นี่นะคะ ผักเตรียมพร้อมแล้ว แล้วเราจะใส่ผักลงไปกันจ้า ตีนไก่เปื่อยจนลุ่ยหมดแล้ว มาต้ม นี่เราจะใส่ลูกโดดไปก่อนนะจ๊ะ ใส่ไปเลย ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย ก็ใส่ต้นหอมลงไป ก็กระเพรานะคะ เต็มหม้อ เดี๋ยวเราก็จะคน
คนต่อ อืม
หอมมากค่ะทุกคน
หอมมาก
ดูค่ะทุกคน น่ากินสุดๆ ดูนี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไก่ใต้น้ำของเราตุ๋น1ชั่วโมงเต็มๆจ้า แล้วก็ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตักไก่ใต้น้ำกัน ตีนด้วย น่ากินมากค่ะ